สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC นำมาฝากทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ
หลวงปู่กงมา จิรปุญโญ นายฮ้อย ทุ่งกุลาสู่ร่มธรรมด้วยกรรมสนอง อดีตกรรมในชาติภพอื่นแม้ไม่ชัดแจ้งแต่ผลกรรมก็นำมาสู่วังวนการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นจนได้ในปัจจุบันชาติ พระอริยะเจ้าท่านนี้จึงต้องเลี้ยงชีพตนด้วยการขายชีวิตผู้อื่นโดยรอนแรมไปมาอยู่บนทุ่งราบของอีสานและมีดาบมีปืนเป็นเครื่องมือช่วยงานท่านประสบการสูญเสียทั้งเมียและลูกน้อยในครรภ์ณรอยต่อของชีวิตสมณะและวิถีบาปของนายฮ้อยทุ่งกุลาร้องไห้อย่างรุนแรงชนิดเห็นวงเวียนกรรมกับตาชาติกำเนิดชีวิตฆราวาสหลวงปู่กงมา จิรปุญโญมีนามเดิมว่ากงมาวงเครือสอนเกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2443 ตรงกับวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีชวด ณ บ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครเป็นบุตรคนสุดท้องของนายบู่และนางนวลวงเครือสอนซึ่งมีพี่ร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 6 คนร่องรอยชีวิตของผู้เกิดมาด้วยอานิสงส์สูงส่งซึ่งมีดวงชะตาต้องห่มผ้ากาสาวพัสตร์แล้วปฏิบัติงดงามจนสาธุชนยกย่องว่าเป็นพระอริยาจารย์เจ้านั้นทุกๆองค์จะต้องมีความเด่นเป็นคนเหนือคนอยู่ในตัวของท่านเสมอซึ่งชายหนุ่มนามว่ากงมาวงเครือสอนก็เป็นเช่นนั้นในวัยหนุ่มมีร่างกายกำยำล่ำสันสูงใหญ่ใบหน้าคมคายนักต่อสู้แบบเอางานเอาการสมัยหนึ่งได้เป็นนายฮ้อยต้อนวัวควายหมูเที่ยวขายตามจังหวัดใกล้เคียงกับบ้านเกิดจนต่อมาได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้านายฮ้อยพาคณะนายฮ้อยต้อนสัตว์ไปขายถึงกรุงเทพโดยอาศัยการเดินทางด้วยเท้ารอนแรมหลายเดือนการเป็นหัวหน้านายฮ้อยได้แสดงถึงความสามารถเฉพาะตัวของท่านเช่นจดจำชำนาญรู้ทิศทางดีหนึ่ง มีความสามารถอาจหาญป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดกับลูกน้องหนึ่งมีคุณธรรมมีศีลธรรมรักษาคำสัตย์มีความยุติธรรม 1อันความสำคัญของนายร้อยคุมคาราวานหรือตำแหน่งนายฮ้อยในอดีตของทุ่งแล้งที่ราบสูงนั้นค่ะมีข้อมูลให้เรียนรู้พอสังเขปดังนี้นะคะนายฮ้อยก็คือเรื่องราวของกลุ่มพ่อค้าที่มีบทบาทอย่างยิ่งในท้องถิ่นภาคอีสานโดยเฉพาะนายฮ้อยวัวควายนับเป็นตำนานอีกบทหนึ่งที่ไม่ได้มีเฉพาะบทบู๊หากแต่เต็มไปด้วยการสะสมองค์ความรู้และภูมิปัญญาเกี่ยวกับวัวควายและการค้าขายเบญจวรรณวงคำค่ะเสนอเรื่องราวของนายฮ้อยไว้น่าสนใจว่าเมื่อเอ่ยคำว่านายฮ้อยหลายคนก็คงมีภาพนายฮ้อยเคนในละครเรื่องดังคือนายฮ้อยทมิฬชาติชายนักเลงที่เป็นหัวหน้าขบวนต้อนวัวควายฝูงใหญ่ไปขายยังต่างถิ่นต้องพบเจออุปสรรคต่างๆระหว่างทางมากมายซึ่งภาพในชีวิตจริงของพ่อค้าวัวควายภาคอีสานสมัยก่อนนั้นก็มีวิถีชีวิตไม่ต่างกันนักเพียงแต่ในละครก็อาจจะมีการสอดแทรกเรื่องราวสีสันเพื่อเพิ่มความสนุกสนานตื่นเต้นชวนให้ติดตามมากกว่าบ้างเท่านั้นเองค่ะตำนานของนายฮ้อยค้าชีวิตอันที่จริงคำว่านายฮ้อยนะคะเป็นภาษาท้องถิ่นภาคอีสานที่เรียกกลุ่มบุคคลที่มีบทบาทในการค้าขายและก็มักเรียกตามชื่อประเภทสินค้าดังนั้นกลุ่มคนที่ค้าขายวัวควายก็จะถูกเรียกขานว่านายฮ้อยวัวควายแต่อาจเพราะนายฮ้อยวัวควายมีบทบาทสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของคนอีสานใกล้ชิดมากกว่ากลุ่มพ่อค้าสินค้าประเภทอื่นๆเนื่องจากว่าสภาพความเป็นอยู่ของชาวอีสานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะชาวบ้านก็จะมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นอาชีพที่ควบคู่กันมากับการทำนาทำไร่นายฮ้อยเข้ามามีบทบาทมากในการซื้อขายนี้เองค่ะเพราะว่าสภาพสังคมแต่เดิมการขายวัวขายควายในท้องถิ่นนั้นเป็นไปได้ยากทั้งนี้ก็เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยต่างก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนกันตลาดวัวควายในขณะนั้นก็อยู่ในถิ่นภาคกลางซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนานรอนแรมหลายเดือนดังนั้นค่ะการจะนำวัวควายไปขายจึงต้องอาศัยการรวมตัวเดินทางกันเป็นหมู่คณะเพื่อความปลอดภัยและจากการเดินทางในลักษณะนี้เองค่ะก็ได้บ่มเพาะประสบการณ์ให้กับกลุ่มชาวบ้านที่นำวัวควายไปค้าขายกลายเป็นตำนานนายฮ้อยในเวลาต่อมา พ่อเฒ่าสัวอาสาค่ะวัย 73 ปีค่ะอดีตนายฮ้อยแห่งบ้านหานฮีตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เคยเล่าว่าในช่วงที่เป็นนายฮ้อยจะต้อนวัวควายไปค้าขายที่จังหวัดชลบุรีโดยจะออกเดินทางภายหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วคือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ใช้เวลาในการเดินทางไปกลับแต่ละครั้งก็ประมาณ 3 เดือนในกลุ่มนายฮ้อยก็จะมีการจัดลำดับของนายฮ้อยตัวพ่อเฒ่าสัวเองก็เป็นนายฮ้อยที่อยู่กลุ่มของนายฮ้อยใหญ่ชื่อนายฮ้อยดีนาทีนามแต่ละครั้งก็จะรวมกลุ่มกันประมาณ50คนวัวควายรวมๆก็เป็นพันตัวก็จะมีการกำหนดจำนวนวัวควายที่แต่ละคนจะนำไป นายฮ้อยใหญ่จะนำไปได้20ตัวนายฮ้อยลูกน้องก็จะนำไปได้คนละ14ตัว นายฮ้อยนักเลงโตเป็นรุ่นแรกช่วงปีพุทธศักราช 2475 ถึง 2505 เป็นเวลาของนายฮ้อยกงมาแห่งตองโขบนายฮ้อยรุ่นนี้ค่ะภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกว่าติดจะเป็นนักเลงโตอยู่ในตัวพอสมควรสูงด้วยวัยวุฒิและคุณวุฒิมีประสบการณ์ในทางการค้ามีความเป็นผู้นำที่ผู้อื่นยอมรับและ ให้เครดิตการซื้อขายวัวควายจากเจ้าของเป็นอย่างดีจะต้องคุมกองทัพวัวกองทัพควายลูกน้องอีกจำนวนมากไปขายยังเมืองล่างซึ่งก็คือภาคกลางนะคะเขาจะเรียกเมืองล่างและยังเป็นผู้ที่มีเครือข่ายนายฮ้อยด้วยกันที่พึ่งกันและกันตลอดนะคะมีประเพณีการไปยามเสี่ยวก็คือเยี่ยมเพื่อนที่ต้องปฏิบัติตลอดเวลากับเพื่อนเครือข่ายนายฮ้อยผู้ทำอาชีพค้าขายวัวควายด้วยกันนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแหล่งสินค้าที่สำคัญที่สุดคือจะรู้จักเทคนิคการค้าขายและก็การต่อรองราคาค่ะกระแสกรรมเปลี่ยนชีวิตการที่นายกงมานะคะได้ท่องเที่ยวค้าขายไปในต่างถิ่นหลายที่มีประสบการณ์นำความเจริญเข้าสู่หมู่บ้านจนเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในตำบลเป็นที่เชิดหน้าชูตาของพ่อแม่เมื่อถึงกาลอันควรค่ะพ่อแม่จึงได้ไปสู่ขอนางสาวเล่าจัดพิธีแต่งงานให้มีครอบครัวเมื่อท่านอายุได้25ปีคือปีพุทธศักราช 2468 ครั้นนางเราตั้งครรภ์แล้วนะคะก็ได้เกิดป่วยอย่างหนักสุดที่จะรักษาชีวิตไว้ได้ในที่สุดค่ะนางเราพร้อมบุตรในครรภ์ก็ได้เสียชีวิตลงการสูญเสียภรรยาสุดที่รักพร้อมลูกในครรภ์ครั้งนี้ค่ะทำให้ท่านรู้สึกว่าได้หมดสิ้นทุกอย่างที่เคยหวังและตั้งใจ เพราะตลอดเวลาค่ะได้ตรากตรำทำงานหนักเพื่อเมียและก็ลูก นี้เองค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านนั้นนึกถึงพระพุทธศาสนา คือสิ่งที่บอกถึงความไม่เที่ยงแห่งสังขารตามคำสอนอันวัวควายที่ซื้อหาต้อนมานั้นนะคะ ลูกในครรภ์ของมันก็นับเป็นกำไร แม้มันจะได้รับความยากลำบากในการเดินทางไกลในทางกันดารแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ ในเพศบรรพชิต เมื่อท่านตัดสินใจออกบวชนะคะ จึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกาย โดยมีพระอาจารย์โทเป็นพระอุปชาจารย์จำพรรษาณวัดบ้านตองโขบ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ซึ่งไม่มีการศึกษาเล่าเรียน ไม่มีการปฏิบัติ ได้แค่ท่องสวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งยังไม่ถูกใจ ท่านจึงเดินทางไปจำพรรษาที่วัดบ้านบึงทวย ไปอยู่กับพระอาจารย์วานคำ ซึ่งพระมีคือเสี่ยวฮักอยู่วัดนี้ด้วยนะคะ คือเพื่อนรักนะคะ อยู่วัดนี้ได้ไม่นานค่ะ ด้วยความคิดว่าตนเองไม่ได้สิ่งที่ประสงค์พระมีซึ่งเป็นพระเดินธุดงค์ที่หาตัวจับยากเคยธุดงค์ไปประเทศลาวประเทศพม่าและก็ไทยหลายแห่งพูดถึงเกียรติคุณของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นพระที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมากมายทำให้พระกงมาเนี่ยมีความสนใจ โอวาทแรกจับหัวใจเมื่อท่านได้รับโอวาทครั้งแรกของท่านอาจารย์มั่นนั้นนะคะทำให้ท่านเนี่ยซาบซึ้งอย่างยิ่งค่ะจึงได้เริ่มต้นเร่งความเพียรอย่างเต็มความสามารถค่ะท่านได้กระต๊อบเล็กหลังหนึ่งอยู่ในป่าดงพะเนาป่านี้เป็นดงใหญ่นะคะเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ดุร้ายต่างๆอีกทั้งยังเป็นดงมาเลเรียถ้าผู้ใดอยู่โดยไม่ระมัดระวังแล้วเป็นไข้มาเลเรียมีหวังตายแต่ก็ถือได้ว่าเป็นที่สงบวิเวกเป็นอย่างยิ่งนะคะท่านได้นั่งสมาธิจนรุ่งสว่างพอออกจากสมาธิก็ปรากฏว่าเลือดของยุงที่กัดท่านนั้นหยดเต็มผ้านิสีธนะคือผ้าปูนั่งอะนะคะเต็มไปหมดพอท่านลุกขึ้นมาตัวเบาแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่ายุงเหล่านี้มีพิษสงร้ายนักแต่ท่านก็ไม่อนาทรร้อนใจค่ะเพราะที่ท่านได้รับธรรมนั้นวิเศษนักแล้วแต่ท่านก็หาได้จับไข้หรือเป็นมาเลเรียเลยนับเป็นสิ่งอัศจรรย์อยู่มากทีเดียวและท่านอาจารย์มั่นก็ได้แสดงถึงมหาสติปัฏฐานโดยเฉพาะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานให้ท่านฟังอย่างแจ่มแจ้งภายหลังบวชเป็นพระธรรมยุทธ์แล้วนะคะท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญก็ได้ท่องเที่ยวบำเพ็ญสมณธรรมอบรมสั่งสอนไปตามสถานที่ต่างๆดังนี้นะคะปีพุทธศักราช 2472 ธุดงค์ไปจำพรรษาที่บ้านหัววัวจังหวัดยโสธรปีพุทธศักราช 2473 ไปจำพรรษาที่บ้านเหล่างามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นปีพุทธศักราช 2474 ไปจำพรรษาที่บ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นปีพุทธศักราช
2475 ไปจำพรรษาที่ภูระงำอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเมืองขอนแก่นนั้นค่ะคณะหลวงปู่สิงห์และพระมหาปิ่นได้พบว่าเหตุการณ์ก็ไม่สู้ดีตามที่พระครูพิสารอรัญญเขตว่าไว้ซึ่งเรื่องนี้นะคะหลวงปู่อ่อนยานสิริซึ่งในสมัยนั้นท่านได้ร่วมอยู่ในคณะด้วยท่านได้เขียนไว้ในหนังสืออัตตะในประวัติของท่านว่าข้าได้พักอยู่กับพระอาจารย์สิงห์ฟังเสียงพวกโยมคนเมืองขอนแก่นไม่เคยเห็นพระกรรมฐานตื่นเต้นกล่าวร้ายติเตียนกันไปสารพัดต่างๆนานามิใช่เขาตื่นเต้นไปทางกลัวทางเลื่อมใส ดังพวกชาวเมืองราชคฤห์ตื่นเต้นคราวได้เห็นพระพุทธเจ้าออกบรรพชาใหม่ไปเที่ยวบิณฑบาตนั้นเมืองขอนแก่นพากันตื่นเต้นอย่างเห็นพระกรรมฐานเป็นสัตว์เรียกพวกพระกรรมฐานว่าพวกบักเหลือง คำว่าบักเหลืองนี้เขาว่าพระกรรมฐานทั้งหลายเป็นงูจงอางพวกอีล่าคางเหลืองฉะนั้นจึงมีคนก็ออกมาดูพวกพระกรรมฐานและพวกเขาต้องถือไม้ค้อนกันมาแทบทุกคนเมื่อมาถึงหมู่พวกข้าแล้วถือค้อนเดินไปมาเที่ยวดูพระเณรที่พากันพักอยู่ตามร่มไม้และร้านที่เอากิ่งไม้แอมและมุงนั้นไปไปมามาแล้วก็ยืนเอาไม้ค้อนค้ำเอวยืนดูกันอยู่ก็มีพอควรแล้วก็พากันกลับบ้านเสียงร้องว่าเห็นแล้วละพวกบักเหลืองพวกอีล่าคางเหลืองพวกมันมาแหนคือแท้นะคะหัวผีหล่อนคือกะโหลกอยู่ป่าช้าโคกเหล่างามันเป็นพวกแม่แล้งไปอยู่ที่ไหนฝนฟ้าไม่ตกจงให้มันพากันหนีถ้าพวกบักเหลืองไม่หนีภายใน 3-4 วันนี้ต้องได้ถูกง่าวไม้ไผ่ค้อนไม้สแกไปฟาดหัวมันดังนี้ไปต่างๆนานานะคะจากนี้ไปก็มีเขียนหนังสือปักสลากบอกให้หนีถ้าไม่หนีก็จะเอาลูกทองแดงมายิงบูชาบ้างละคือพูดง่ายๆพระกรรมฐานในช่วงนั้นเนี่ยหลวงปู่มั่นนะคะท่านได้เริ่มริเริ่มให้เห็นเนี่ยนะคะแล้วก็มีพระอื่นๆตามมาเนี่ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นพอชาวบ้านเห็นขึ้นมาก็อาจจะมองว่าเป็นการแอบอ้างนะคะถ้าเรามองตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์แบบนี้นะคะทำเราคิดได้ว่าท่านก็ลำบากเหมือนกันนะกว่าที่จะบุกเบิกได้เลยได้นะคะกว่าที่คนที่จะยอมรับนะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะปราบพยศมหาโจรค่ะเมื่อธุดงค์พ้นจากดงพญาเย็นมาถึงหางดงนั้นนะคะแถบนี้เป็นแหล่งที่พวกมหาโจรทั้งหลายพากันมาซ่องสุมกันอยู่จำนวนมากค่ะท่านอาจารย์กงมาก็พาคณะศิษย์พักอยู่บริเวณนั้นเมื่อคณะท่านพักกันเรียบร้อยแล้วนะคะพวกโจรประมาณ20คนก็ได้เข้ามาล้อมคณะพระธุดงค์ในมือมีทั้งดาบแล้วก็ปืนน่าสะพรึงกลัวท่านอาจารย์กงมาเคยเล่าให้สามเณรวิริยังฟังว่า
พวกโจรดงพญาเย็นนี้ร้ายกาจนัก มันจับพระธุดงค์ฆ่าเสียมากต่อมากแล้ว คราวหนึ่งมีพระธุดงค์จำนวน9รูป ธุดงค์มาเจอพวกโจรเขาใหญ่ดงพญาเย็นนี้ มันจับเอาไว้หมด ค้นดูย่ามว่าจะมีเงินไหม พระธุดงค์ทั้ง9รูปไม่มีเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียว พวกโจรก็โกรธ จึงจับเอาพระให้เอาศีรษะชนกัน ชนค่อยๆก็ไม่ยอม ชนจนศีรษะได้เลือด แต่มีอีกหนึ่งรูปไม่มีคู่ พวกโจรเลยให้ชนหัวคันนา พวกโจรชอบใจหัวเราะกัน พระรูปไม่มีคู่เดือดดาลในใจนัก จึงค่อยๆคลานไปจนถึงปืนที่โจรวางไว้ คว้าปืนยิงโจรตายไป พวกโจรก็หนีเตลิดไป โอ้โห แบบนี้นี่คิดว่าโจรนี่ตกนรกแน่ๆนะคะเรื่องนี้พระอาจารย์วิริยังได้เล่าเรื่องนี้ไว้ดังนี้นะคะ ข้าพเจ้านึกถึงที่ท่านเล่ามาให้ข้าพเจ้าฟังได้ก็ให้เสียว่าเราจะโดนอีท่าไหนเนาะ จากนั้นค่ะท่านอาจารย์กงมาท่านก็เริ่มอธิบายธรรมต่างๆให้พวกโจรมันฟัง แต่มันก็หาได้เคารพพระอาจารย์แต่อย่างใดไม่ พวกมันนั่งยองๆ เอาปลายดาบปักลงที่ดิน วางท่าทางน่ากลัว ข้าพเจ้าก็นั่งรับใช้ท่านอาจารย์ข้างๆนั้นนั่นเอง ท่านอาจารย์ก็ไม่ยอมลดธรรมเทศนาอธิบายเรื่อยๆไป ข้าพเจ้าจำได้ตอนหนึ่งว่า พวกเธอเอ๋ย แม้พวกเธอจะมาหาทรัพย์ ตลอดถึงการผิดศีลของพวกเธอนั้น ก็เพื่อเลี้ยงชีวิตนี้เท่านั้น แต่ชีวิตนี้ก็ไม่ใช่ของพวกเธอมันจะสิ้นกันไปไม่รู้วันไหน เป็นเช่นนี้ทุกคน พวกเธอฆ่าเขาถึงจะฆ่าไม่ฆ่าเขาก็ตาย เธอก็เหมือนกัน มีความดีเท่านั้นที่ใครๆฆ่าไม่ตาย อย่างเรานี้จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่อนาทรร้อนใจ เพราะความดีเราทำมามากแล้ว ข้าพเจ้าแทบจะไม่เชื่อในสายตาของข้าพเจ้าเลยทีเดียวในขณะนั้น พวกโจรทั้งหมดพากันวางมีด วางปืนหมด น้อมตัวลงกราบอาจารย์ของข้าพเจ้าอย่างอ่อนน้อม ข้าพเจ้าโล่งใจไปถนัดและพอใจที่พวกโจรมันยอมแล้ว หัวหน้าโจรชื่อนายอุง เป็นคนล่ำสันมาก กลากเข้ามาหาอาจารย์ ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ พระอาจารย์ริยังได้เล่าเรื่องนี้ต่อไปว่า มหาโจรอุงซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นตาพระขาวอุงไปแล้วนั้น ก็ได้ติดตามอาจารย์มาจำพรรษาร่วมอยู่ที่วัดนี้ เธอตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานอย่างเต็มความสามารถ แล้วก็เป็นผลทำให้จิตใจของเธอได้รับความสงบและเยือกเย็นเป็นอย่างยิ่ง การทำความเพียรของเธอนั้นทำอย่างยิ่ง บางครั้งนั่งสมาธิตลอดคืนยันรุ่ง บางครั้งเมื่อสมาธิได้ผล เธอจะอดอาหาร2วัน3วันเป็นการทรมานตน ตอนเป็นโจรได้ฆ่าคนไปแล้ว9คนนับเป็นบาปกรรมอย่างยิ่งแต่อาศัยธรรมของพระอาจารย์กงมาที่ได้พร่ำสอนอยู่เนืองนิดทำให้เธอได้รับผลจากคำสอนเป็นอย่างยิ่งแต่ในเวลาบำเพ็ญสมาธิจะแลเห็นในนิมิตว่ามีตำรวจนับไม่ถ้วนมารุมล้อมจะฆ่าเอาเสียให้ได้มันเป็นนิมิตที่คอยมาหลอกหลอนตัวเองอยู่เสมอ ตาพระขาวอุงได้อยู่ปฏิบัติกับพระอาจารย์กงมาอยู่เป็นเวลาหลายปีเป็นผู้เคร่งครัดอยู่ในพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่งจนวาระสุดท้ายของชีวิตในวันหนึ่งตาพระขาวอุงนั่งสมาธิอยู่ภายในกลดเป็นเวลา2วันไม่ออกมาธรรมดาจะออกมารับประทานอาหารพร้อมพระในวันนั้นไม่ออกพระภิกษุสามเณรก็สงสัยแต่บางครั้งตาพระขาวอุงจะอดอาหารถึง 5-7 วันก็มีจึงทำให้ไม่มีใครสนใจเท่าใดนักแม้ว่าจะไม่ออกจากกลดตั้งหลายวันครั้นเมื่อเห็นว่าไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานผิดปกติจึงตัดสินใจเปิดกลดเมื่อเปิดกลดแล้วทุกๆคนที่เห็นก็ต้องตกตะลึงเพราะตาพระขาวอุงไม่มีลมหายใจเสียแล้วแต่ว่ายังคงนั่งสมาธิอยู่ตามปกติในที่สุดพระอาจารย์ก็ได้พาญาติโยมพระภิกษุสามเณรทำฌาปนกิจศพตามมีตามได้จนกระทั่งเหลืออยู่แต่เถ้าถ่านเท่านั้นธุดงค์กลับอีสานปีพุทธศักราช 2484 ท่านได้ชวนพระวิริยังออกธุดงค์จากวัดไทรงามจังหวัดจันทบุรีเพื่อไปนมัสการและศึกษาธรรมจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยเดินเท้าเปล่าผ่านอำเภอ บักขามกิ่งอำเภอคำพุทธอำเภอโป่งน้ำร้อนไปจนหมดเขตไทยแต่ละแห่งล้วนเป็นป่าดงดิบมีสัตว์ป่าที่ดุร้ายไข้ป่ารุนแรงมีอสรพิษมากมายก็ออกปี 2484 นะคะคิดดูเอาเองแล้วกันว่าสมัยนั้นมันเท่าไหร่นะคะก็80กว่าปีมาแล้วแน่นอนนะคะว่าประเทศไทยก็ยังมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะการเดินทางจากโอลำเจียกจะให้ถึงบ่อไพลินอันเป็นแดนเขมรซึ่งขณะนั้นเป็นของไทยอันเป็นผลของการรบสงครามอินโดจีนนะคะระยะทางจากบ้านโอลำเจียกไปถึงบ่อไพลินประมาณ 30-40 กิโลเมตรถึง 1,000 กว่าเส้นขณะนั้นดูสถานที่ที่เดินทางไปก็ยังมีร่องรอยของสงครามอินโดจีนคือมีสนามเพลาะลวดหนามอยู่เรียงรายการเดินทางได้เดินต่อมาจนถึงชานเมืองพระตะบองเป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควรคราวนี้ถึงเมืองเขมรจริงๆแล้วพูดไทยไม่รู้เรื่องเลยท่านอาจารย์พาข้าพเจ้าไปพักที่วัดแห่งหนึ่งเข้าไปหาสมภารในวัดนั้นเมื่อไปกราบท่านต่างก็มองตากันไปมาเพราะพูดไม่รู้เรื่องกันจากพระตะบองได้เดินทางมุ่งจะออกจากเขมรเข้าไปทางอรัญญประเทศแต่ต้องผ่านมงคลบุรีและศรีโสพลเป็นลำดับแล้วก็พักอยู่จังหวัดศรีโสพลที่นั่นได้คณะตำรวจที่ไปจากประเทศไทยและชาวเขมรอุปถัมภ์ทำให้อยู่สบาย ถ้ำศักดิ์สิทธิ์วัวแดง ทั้งสองอาจารย์กับศิษย์ก็สามารถผ่านพ้นป่านั้นๆไปได้อย่างปลอดภัย จากนั้นก็เข้าธุดงค์สู่เขตประเทศเขมรผ่านบ่อไพลิน พระตะบอง มงคลบุรี ศรีโสพล แล้วเข้าสู่เขตประเทศไทย ด้านอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรีในขณะนั้นนะคะ พักปักกลดที่บ้านหนองแวง ธุดงค์ต่อมาผ่านบ้านตาลโตน ข้ามเขาลูกใหญ่เดิน1วันเต็มผ่านบ้านกุดโบดถึงถ้ำวัวแดงกิ่งอำเภอท่าแซะ จังหวัดนครราชสีมาถ้ำวัวแดงเป็นเทือกเขาใหญ่นะคะถ้ำนี้คนโบราณเกรงกลัวมากโดยรอบถ้ำเนี้ยจะเป็นป่าทึบต้นไม้ใหญ่หนาแน่นสัตว์ป่าพวกเสือร้ายชุกชุมภายในถ้ำวัวแดงแห่งนี้ค่ะมีเสียงประหลาดน่ากลัวเกิดขึ้นอยู่เสมอท่านพระอาจารย์กงมาได้เล่าว่าเสียงน่ากลัวและแปลกประหลาดทั้งหลายเกิดขึ้นมันจะมาทำลายจิตฉะนั้นต้องทำจิตให้เป็นสมาธิคือตั้งมั่นในอารมณ์เดียวไม่แส่สายไปมาถ้าจิตไม่แน่วแน่ก็จะเกิดความกลัวทำให้เกิดเป็นบ้าได้ถ้ำวัวแดงนี้ค่ะอาจารย์วิริยังบันทึกเล่าว่าอาจารย์วิริยังในที่นี้ก็คงจะหมายถึงท่านหลวงพ่อวิริยังนะคะในค่ำคืนหนึ่งที่ข้าพเจ้านอนพักอยู่ที่ถ้ำวัวแดงนั้นบังเกิดความประหลาดใจขึ้นในตอนดึกหลังจากบำเพ็ญสมาธิผ่านไปแล้วคือปรากฏเหมือนหินทั้งถ้ำนั้นกำลังจะทรุดลงเสียงลั่นดังกึกก้องแต่พอข้าพเจ้าลุกขึ้นหมายจะฟังให้ชัดแล้วเสียงนั้นก็หายไปพอจะหลับก็เกิดเสียงนั้นขึ้นมาอีกจึงทำให้ใจหายรู้สึกว่าจะโดนลองดีเสียแล้วกระมัง แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมกลัวทำใจกล้าแต่เสียงนั้นมันคอยจะมาหลอนเอาตลอดเคลิ้มทุกที ขณะที่ตื่นจริงๆทำไมไม่มีเสียงและมีเสียงเอาตอนจะหลับอย่างไรเสียต้องมีเหตุเป็นแน่แท้ข้าพเจ้าเลยตั้งใจเอาเสียเลยว่าค่ำนี้เราจะไม่นอนละจะนั่งทำสมาธิตลอดเวลาสว่างเลย ขณะที่ข้าพเจ้าตั้งใจจะนั่งตลอดสว่างอย่างนั้นทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นก็หายไปหมดและกลับกลายปรากฏในสมาธิแทนเห็นเป็นเหมือนกับเทวบุตรและเทวดาเป็นคนที่รู้สึกจะแปลกกว่าคนธรรมดาข้าพเจ้าก็เลยเข้าใจเอาว่าคงเป็นพวกเทวดาต่างก็มานั่งล้อมรอบอยู่ตามบริเวณนั้นเพียงแต่เดินกันไปมารู้สึกว่าขณะนั้นมีความสบายดีมากจนไม่ทราบว่าสว่างเสียแต่เมื่อไหร่อุบัติเหตุสิ้นกรรมก่อนจะมรณภาพค่ะหลวงปู่กงมาได้พยากรณ์เรื่องการมรณภาพของตัวท่านเองให้ศิษย์ฟังล่วงหน้านานแล้วว่าท่านจะมรณภาพด้วยรถและก็เป็นเช่นนั้นจริงคือท่านประสบอุบัติเหตุรถคว่ำขณะเดินทางไปงานนิมนต์แห่งหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 หลวงปู่กงมา จิรปุญโญได้มรณภาพด้วยอาการสงบได้นำความเศร้าโศกมาสู่บรรดาศิษยานุศิษย์และชาวพุทธเป็นอันมากถวายเพลิงศพท่านในวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2506 ณ วัดดอนธรรมเจดีย์เทือกเขาภูพาน จังหวัดสกลนคร สิริรวมอายุได้ 60 ปี 11 เดือน 11 วัน ก็ถือว่าอายุไม่มากนะคะ 60 ปี ในวันถวายเพลิงศพท่านค่ะ มีพระเณรและพระเถระในสายหลวงปู่มั่นมาร่วมงานจากทุกสารทิศ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบเรียบง่ายต่างจากทุกวันนี้ค่ะ เมื่อถึงเวลาถวายเพลิงศพ คณะศิษย์ก็ได้เคลื่อนศพของท่านจากศาลาการเปรียญไปตั้งที่เมรุก่อนถึงพิธีถวายเพลิงศพค่ะ ก็ได้มีครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรขึ้นรวมกันที่ประรำพิธีจำนวนประมาณ 500 รูป มีท่านหลวงปู่เทศเทศรังสีเป็นประธานสงฆ์ นายวันคมนามูลได้ถวายสลากสิ่งของที่นำมาถวายพระให้พระเณรจับฉลากองค์ไหนถูกอะไรก็นำของถวายเสร็จจากการมาติกาบังสุกุลและถวายสิ่งของแก่พระภิกษุสามเณรแล้ว ก็เป็นพิธีถวายเพลิงศพ ภายหลังจากถวายเพลิงศพแล้วค่ะ ได้ยินว่าอัฐิธาตุของท่านนั้นเป็นพระธาตุมากมาย หลากสีหลากวรรณะเป็นที่น่าอัศจรรย์